มาพี่น้องหิวแล้วทอดไข่กินเขาก่อนพี่น้องเลยมื้อนี้เนาะ อ่ามาทอดไข่เข้าครัวก่อนนะครับเข้าครัวทอดไข่ทอดไข่เข้าครัวว้ายอ่ามาพี่น้องมา นี่ครับพี่น้องกับข้าวเฮาง่ายๆทอดไข่ทอดไข่แล้วก็ทำอะไรต่อมาตำแตงตำแตงกันนะครับ เหลืองแล้วนะครับเหลืองน่ากินแล้วทอดไข่ของเรานะครับ จากแม่ครัวของเรานะครับเรากำลังทอดไข่เพิ่นว่า ทอดไข่กินคู่กับอะไรครับอ่าตำแตงนี่แหละครับ คู่กับตำแตงของเรา แตงตำแตงนะครับเด้อพี่น้อง อาหารง่ายๆเนาะทอดไข่แล้วก็ตำแตง นี่ก็พอได้แล้วกับข้าวของเรานะครับ อาหารง่ายๆ ทำง่ายๆแบบบ้านเราไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับตำแตงของเราก็มีพริกกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศบีบมะนาวลงหน่อยนึง เอาครับปลาร้า ปลาร้านะครับเนาะใส่ลงไปปลาแดกเรานี่แหละนะครับ น้ำปูน้ำปลาเนาะครับเนาะใส่ลงไปนี่ครับปรุงรสไปแล้วพี่น้องกินได้แล้วเนาะ กินกับไอ้ ไอ้ทอดนี่ กินกับนี่พี่น้องไข่เจียว มากินข้าวตำแตง ตำแตงพี่น้อง ตำแตงทอดไข่ อืม อืมอันนี้ส้มผัก เป็นสุกส้มฝักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน อืม ทอดไข่เนาะ นะ แล้วก็ อืม แค่นี้ก็ อยู่แล้วพี่น้อง กับข้าวเนาะ